มันบ่แแลกที่ผู้หญิงเฮาอ่ะเป็นใหญ่บ่ไไรมันบ่แแลกที่ผู้หญิงเฮาอ่ะถือผู้ชายนอกใจซ้ำแล้วซ้ำอีกเนาะมันเกิดจากว่าผู้หญิงเฮาอ่ะมันบ่ฮู้จักฮักกันเนาะเป็นอย่างจะค่อยพอาแบบสี่อ่ะเส้ยนยกตัวอย่างว่าคู่ผัวเมียคู่หนึ่งเนาะคู่ผัวเมียคู่หนึ่งซึ่งมันจะมีปัญหาการแตกเนี่เกิดขึ้นนั่นก็เกิดจากผู้หญิงอีกอีกคนหนึ่งที่อยู่ทางนอกเนาะที่อยู่ทางนอกนั่นเขาเอื้อมมือที่ส มือที่สามเข้ามาเนาะมือที่สามเข้ามาเค็ดให้ครอบครัวนั้นมีปัญหาเนาะคันภาษาบ้านเขาเขากเอิ้นเมียน้อยเนาะเขาเอื้นเมียน้อยเอิ้นผู้สาวเอิ้นเฮือนน้อยเฮือนใหญ่เนาะความหมายของมันดังนั้นผู้หญิงเขาเดิ่ถ้าว่าผู้ใดก็เลวเต่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตัวนี้เนาะเข้ามาแล้วส่วนลายมักจะโทษแต่ผู้หญิงนํากันเนาะบกคอยจะโทษผู้ชายผู้หญิงคนใดหรือว่าเมเฮือนคนใดที่โทษผู้ชายนั้นอะ มีหน่อยที่สุดส่วนหลายมันจะโทษผู้หญิงนํากันเกิดจากอย่างเกิดจากว่าคิดแต่ว,ว่าผัวของตัวเองนะดีะคิดแต่ว,ว่าผัวตัวเองดีเพราะผัวบอกว่าคอยบริมักเขาละเขามามักคอยผู้หญิงก็เลยหลงเสื่อว่าอ๋อมันคือซีเมนต์คือเจ้าว้าแเท้เนาะก็เลยโทษว่าอีนั่นแหละอีนี่แหละมาม,มักผัวก,กูอีหย่งประมาณนี้ในคมเป็นจริงแล้วเด้อสีบอกให้ว่าคนเฮานี่นะอ่า มือที่สามนี่นะ่ะมันจะเข้ามาบได้ถ้าว่ามันบมีมืออีกมือหนึ่งที่อยู่ในนี่แงออกไปแล้วจับยื่นมือออกไปไปจับมือที่สามนั้นเข้ามามันจะบ่สามารถเข้ามาได้จักเถื่อนเนาะดังนั้นอย่าสู้โทษกันเองนะผู้ญิงเขาเขาต้องหู้จักฮักกันบางคนนี่พิดกันมามีหู้ว่าผัวตัวเองมีแม่น้อยนะนําเออจ้างคนนําจำับนีจําหันเออ จ้างคนขาดทิมก็มีเนาะจ้างคนเฮ็ดไปทำลายบอกเออไปคูบอกอีกอย่างประมาณนี้ซึ่งมันจะบูชาย์มันดีอย่างขึ้นมาเลยเนาะมันจะเป็นการทำลายผู้หญิงเฮานากันเนาะผู้หญิงเฮานากันดังนั้นผู้หญิงเฮาจะคิดแต่ว่าเออมึงสวยมึงบดีนึงมาม,ม,มักผัวกูแบบนี้แบบนั้นเนาะก็คือคิดแล้วจะไปทำลายผู้หญิงไยเดียวแต่บ่เคยคิดจะโทษผัวของตัวเองเลย บอกแต่ว่าผัวตัวเองน่ะคนดีบอกแต่ว่าผู้ชายน่ะกินบ่เลือกหน้าเออมันก็เลือกปกติที่ผู้ชายต้องลิ้นเอาเฮาก็ฮู้เลยเด้ว่ามันเป็นเรืองผู้ชายต้องลิ้นแล้วเป็นหยังเฮาต้องไปเอาจริงเอาจังขนาดนั้นเนาะฉะนั้นเน้นเด้อฝากไว้เด้อผู้หญิงเฮาควรฮักกันเนาะควรฮักกันบ่หมายความว่าให้เฮาไปฮักอีเมียน้อยมันบ่แม่นแบบซั่นแต่หมายถึงว่าเฮาต้องฮู้จักให้เกียรติการที่เฮาเป็นเมยใหญ่นี่นะคั่นเฮาฮู้จักให้เกียรติตัวเองเมียน้อยเขาก็ย่านเด้อแต่ถ้าว่าเฮาบ่ฮู้จักให้เกียรติตัวเองน่ะ เมียน้อยเนี่ยเขาจะบื่ย่านเฮาเลยเขาจะบื่ย่านเฮาซึ่งเฮาแหงคู่เขา,เ,าเขายิ่งบื่ย่านเฮาดังนั้นถ้าเฮาเงียบเนี่ยนะเออเฮาเงียบเนี่ยนะเฮาจะเกิดปัญหาหลายกว่าเขายังย่า,ยานเมย์เมย์ใหญ่ทีว่าเงียบเนี่ยนะเขาย่านหลายกล่า ดังนั้นฝากไว้เท่ๆเนาะสำหรับผู้หญิงเขานากันนี่นะเขายาซูไปให้เขาหลายยาซูไปได่ายาซูไปตบตีเขาหลายเนาะให้คิดว่าถ้าจะตบจะตีเนี่ยเขาตบให้เขาตีผัวของเขานี่ยตบตีคนที่อยู่ทงข้างเขานี่ยตบตีคนของเขานี่ยเขาบ่ิเ็นคนของเขาเนาะคนของเขาก็คือผัวของเขานั่นแหละเออเขาสามารถเบ้าได้เนาะจะเลิกหรือบ่เลิกมันขึ้นอยู่ที่ผัวพี่มันบริขึ้นอยู่ที่ผู้นั้นบางคนพ่เสื้อเทียงละเออ มันนาด้านเอออีนาด้านอีกาลีอียังกาะบาหมดขอโทษนะ้อเคยเห็นแล้วผู้ยิงหลายคนทีวาปล่อยให้อารมณ์มาครอบงำตัวเองเนาะใส่แต่อารมณ์ไปทำลายผู้ญิงอีกผู้หนึ่งไปทำลายแต่ผู้ยิงผู้ดันทำลายแต่ผู้ญิงที่เป็นเมียน้อยสุดท้ายเนาะผัวเห็นว่าเมียหลวงนี่โหดเหี้ยมเออจากที่เขาเป็นคนใจดีเขาจะกลายเป็นคนที่โหดเหี้ยมผัวก็เลยคิดไปคิดมาอีดูตัวเมียน้อยไปเอาเมียน้อยซะเลือกกับเมียใหญ่แล้วเมียใหญ่เป็นยังไงล่ะ เมียใหญ่งงก็ออกจากชีวิตพวไปก็ไปเป็นแมห้างนะแมห้างซีมีอย่างนะแมห้างก็ไปลินพวเขาคือเกาเนาะสรุปแล้วนั่นก็คือเขาเอิ้นวาเวียนกลับมันมีจริงซันนั้นเฮาบ่ต้องเอาเฮาไป,ไ,ปไปเปะไปเปื้อนกับสิ่งเหล่านี้หลายเนาะซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งที่สําคัญที่สุดเนาะหลายคนเมียใหญ่งงเฮายัางบ่ทันหูเนาะแต่สิ่งที่อาจารย์ว้านี่มันบริหมายความถ่ร้อยเปอร์เซเตมันจะถึกไปแล้วในระดับ70% อันนี้เฮาต้องหู้จักให้เกียรติกันหู้จักหักกันการหักกันบันบริเวณเฮาหักเขาแต่เฮาหักตัวเองเฮาหักตัวเองบางคนบอกว่าเออขั้นไว้ไม่กูดี๋ยบนล้มดอกผัวเขาจะสั่นถ้าเขาเป็นเมห้างนะอายุสามสิบสี่สิบสิบห้าสิบปีแล้วถ้าเมื่อเขาปะผัวไปเมนไผ่สิมาหกเขาแท้ผู้เบาคนใดสิมาเอาเขาคนใดที่เข้ามาในชีวิตเฮาก็สลายก็อยากมาตัวอยากมาต้มเขาสื่อดีแหละแล้วส่งมาก็ว่ามต่ผัวเขาสิแหละ สมัญโญนอนนำโวนอนนำหลินสื่อเขาไม่ได้เอาเฮาเทศเนาเขาไม่ได้หักเฮาเทะเนาะตอนนั้นแหละเนาะตอนนั้นแหละเฮาถึงจะคู่ว่าในความเป็นจริงแล้วผู้หญิงเฮาเนี่ยห่ามทำลายกันให้คิดซะว่ามันคือหัวอกเดียวกันแต่ถ้าว่าเขาเตือนแล้วเขายังมาเขายังมาแบบเขายังมาผัวพันกับผัวเฮาอยู่นั่นก็คือปล่อยเขาไปสิ่งที่เขาจะเว้าน่ะนะก็คือเขาเว้ากับผัวเฮาเขาห่ามไปเว้ากับ อีกฝ่ายหนึ่งสีบองให้เด้คนเฮานี่นะถ้าเฮาสีเว้าคดีอย่างก็แล้วแต่ถ้าเขาไปเว้าคดีกับผู้หญิงมันบ่มีม,มือจบอ่าฉะนั้นลักการลักการของการเป็นผู้นําเขาจะ,จะบ่ให้ผู้หญิงส่วนลายเขาจะไปผู้หญิงเป็นผู้นําเกิดจากว่าผู้หญิงเว้าบ่มีมือจบผู้หญิงกับผู้หญิงเถียงกันหมดมือกับแบ้วเนาะฉะนั้นเฮาเป็นผู้หญิงนี่นะเฮาย่าเอาตัวเองเอาปากตัวเองนี่ไปโตบากับคนที่มันบ่มีา่า ถ้าเขาจิตตว่าเขาตว่ากับผัวของเขานี่เว้ากับผัวของเขานี่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถ้าว่าเจ้าฮักเขาแท้เจ้าโอไปเลอถ้าว่าเจ้าชิมาฮิตแบบนี้คอยบ่ยอมให้เขาเว้ากับผัวของเขานาะเขาเว้ากับผัวของเขาให้เขาคิดเสมอว่าเป็นอย่างผู้ชายมันจะบ่กคอยถือนอกใจเกิดจากอย่างเกิดจากว่าผู้ชายเกิดจากว่ากฎหมายบ้านเมืองของเขามันก็แตกแตกางจากบทอื่นส่งมาเกิดจากผู้ชายเขาหักกันผู้ชายเด้อ เวลาเนี่ยเมียนอกใจเขาบ่เคยโทษผู so you know ้ซ้ายน้ากันแต่เขาจะโทษผู้หญิงเลยเขาจะโทษผู้หญิงเขาจะฆ่าทิงถ้าเขาจะฆ่าเขาฆ่าทั้งสองเลยเนาะเขาจะ่เฮ็ดแบบผู้หญิงเขาเห็นเนาะแบบผู้ญิงเขาอันิีปน้าหาเมียน้อยิไบตีเมียน้อยิไบตบเมียน้อยสิไปแบบเออจ้างคนไปฆ่าเมียน้อยเขาเขาจะ่เฮ็ดแบบนี้เด็กค่ะเนาะมันมีหน่อยคนซึ่งมันมีหน่อยคนที่สุดทีผู้ซ้ายจะเหตุแบบนี้ดังนั้นผู้ญิงเขาควนหักกันเนาะ ดังที่อาจารย์ได้ว่าไปฮักกันบบหมายเขาไม่เขาไปฮักเขาไปดูเลขเขาบบเมนแต่การที่เขาฮักเขาก็คือเขาบกค้วนที่จะเอาตัวเขานะ่ะไป,ปเปื้อนกับตัวเขาแล้วเอาเฮาเออกมาอยู่ในตัวในเบียบของเขามันที่จะเหตุให้เขาสบายใจเฮ็ดให้เขากลายเป็นผู้หญิงที่สามารถควบคุมตัวเองได้เนาะดังนั้นเรื่องนี้คือเป็นเรื่องหนึ่งที่สําคัญที่สุดเนาะสําหรับเม่หญิงเขาในณปัจจุบันให้ทุกคนเข้าใจแล้บา่า ชีวิตคู่ดีเดะปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคู่นี่นะมันบ่มีหลายเรื่องมันมีอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือเรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องเงินหมายถึงอย่างเรื่องเงินเท่านั้นที่เฮดให้ชีวิตคู่มันแตกแยกหนึ่งก็คือคนที่บ่มีเงินกับพิษกันพิษกันเออเจ้ากับ่าค่อยๆก็ว่าเจ้าเจ้านั่นแหละไส่าเจ้าเก่งคือบ่็นเห็นหาเงินได้เจ้าก็โทษค่อยๆก็โทษเจ้าบ่ไปพายาเงิน ผิดกันเอากันไปบรอดก็คือเลือกกันนะคนที่สองนั่นก็นคือมีเงินหลายเกินไปมีเงินหลายผัวขี่รถคันหนึง่งเมียขี่รถคันหนึง่งมีเงินหลายหลังผัวก,ก็เลยนอกใจผัวก,ก็เลยแบ่งเงินอีกจํานวนหนึ่งเออไปให้กับอีเมียน,น้อยเฮ็ดไปเฮ็ดมาครอบครัวกับแตกงแงบกบได้สิ่งเดียวกันสะนนั้นปัญหาหนึ่งนี่นะปัญหาเรื่องเงินเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเลยในณตอนนี้ เรื่องอื่นๆอาจจะมีอยู่เต่เขาจะบอกว่าถึงเรื่องนั้นเพราะอย่างเพราะว่ามันหน่อยส่วนหลายมันเกิดจากข้อเดียวนี่แหละมันเกิดจากข้อเดียวฉะนั้นฝากไว้ให้กับเมยหญิงเฮาทุกคนว่าย่างขี้ร่ายเขาบ่ฮักไผยให้เขาฮักตัวเองเนาะยาสู่ยาสูเอากําลังที่ตัวเองมีพลังงานที่ตัวเองมีนั่มไปโตสู้กับไผจงเอาพลังงานจงเอาความดีของตัวเองนั่นนะให้กับตัวเองเออ ให้กับตัวเองภูมิใจให้กับตัวเองใส่ให้กับตัวเองดูแลให้กับตัวเองสิ่งนี้คือสิ่งที่จะเให้เฮาเนาะมั่นคงได้ไปตลอดชีวิตเนาะฝากไปให้กับเมนิงเฮาทุกๆคนด้อถ้าใครมักความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกดติดตาม youtube ของอาจารย์ได้เลยขอขอบใจ